ในพระธรรมแมทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 33 ได้กล่าวไว้ว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พระเยซูสอนสาวกและสอนประชาชนด้วย ให้แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้ามีความบริสุทธิ์มีความชอบธรรม ชีวิตต้องชอบธรรมและบริสุทธิ์ แสวงหาเข้าสนิทกับพระเจ้าโดยการเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์อยู่เสมอ อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์นมัสการ ประกาศ และ คุยกับพระเจ้าสนิทสนมกับพระองค์อยู่เสมอ แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะว่าเราเป็นพระวิหารของพระเจ้า เป็นวิหารที่บริสุทธิ์ แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าก็อยู่ในเรา ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่อาคารที่สวยงามที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่โบสถ์ที่ใหญ่ แต่เป็น มนุษย์ที่ชอบธรรมบริสุทธิ์ คือวิหารของพระเจ้าที่แท้จริง เมื่อเราแสวงหา พระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าทุกวัน และเชื่อฟังเสียงของพระเจ้า และทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่สั่งไว้ ก็จะได้ สิ่งทั้งปวงของพระเจ้า ไม่ว่าอะไรก็ตาม พระเจ้าก็ทรงประทานให้ได้ ด้วยความเชื่อในพระองค์ และทำความชอบธรรม มีชีวิตที่บริสุทธิ์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เราก็จะได้สิ่งทั้งปวง ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ตามใจของมนุษย์